สวัสดีครับผมผมผีเสื้อแดนใต้นะผมนะนี่คือหน้าตาของวัวขู่หนึ่งกิโลสองขีดนะผมนะชนกันต่อเช้าที่หนองบัวใหญ่นะผมนะผมเอาประวัติการชนเบ็ดย่อๆของทางสองตัวมาฝากนะผมนะคู่นี้เป็นการชนกันระหว่างข้าวอัศวินซิ่งหนักลานะผมนะหรือไอ้ข้าวลูกซิ่งนะชนกับโนดมัดเด็ดเผ็ดผู้เขี้ยวนะผมนะนาแหล่สุดๆกับผมคู่นี้ต่อเช้าห้ามพลาดนะนะเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆของทางสองตัวกันครับผมตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าข้าวลูกซิ่งนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วแปดเก้าหนนะผมนะเคยแพ้หนึ่งหนนะผมนะลบมาชนะแล้วนะลาสุดชนะที่น้องบัวใหญ่นะผมนะตัวนี้ชนประเภทรอบจัดรอบเร็วนะผมนะปลายยอดจัดจานนะหิวติดอิวชูชายเข้าแมนแมนตั้งเข้าดีโทนักครบเครื่องเลยกับผมตัวนี้ห้ามพลาดต่อเช้าร้อยแน่ใครเล่นหัวต่อเช้านะผมนะบังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ปีเสื้อเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั้งนะผมนะตัวที่ฐานเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่านูนมัดเด็ดเพชรปู่เขี้ยวนะตัวนี้ชนมาแล้วหนึ่งหนนะผมนะล่าสุดชนะมาจากนาบิลล่านะผมนะตัวนี้ชนเรื่อยๆเต้นเต้นเวียนเวียนไปหน้ามาลังนะผมนะชนละเอียดเลี่ยมดีตั้งเข้าดีมีน้ำใจเหนียวนึบเหมือนกันกับผมตัวนี้รอชมร้อยเด็ดขาดเปิดไอไส้แล้วนะผมนะใครเล่นวัวต่อเช้ามีสดไอไส้บังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ผีเสื้อแล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผมที่ผีเสื้อชี้นิ้วอยู่ตอนนี้หรือว่าที่ท่านเห็นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะที่นี่เรื่องตังชัดเจนแน่นอนครับผมใครเล่นวัวกดเข้าไปได้เลยครับผมกดเข้าไปแล้วข้องแท้ต้องผีเสื้อแดนใต้เท่านั้นนะครับ